ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ คำถามที่คุณสงสัย เราจะค้นทุกคำตอบใน
สงสัยไหมเล่า
ค่ะตอนนี้ก็มาถึง พื้นที่ปลูกต้นไม้ รอบอาคารภายในนะคะของในโซน สมาชิกวุฒิสภานะคะ มาสักครู่นี้เราจบฝั่งสสด้วยต้นสมอพิเภกนะคะ ต้นไม้ที่คู่กัน ก็คือสมอไทย ตรงนี้เรียกว่าเป็น พุทธโอสถนะคะแล้วก็เป็น คุณค่าสำคัญในเรื่องของพืชสมุนไพร พวกเราที่เคยกินลูก ลูกสมอเนี่ยก็จะรู้นะคะอันที่หนึ่งเลยก็คือเวลาเหนื่อยๆเนี่ยค่ะถ้าทานเข้าไปสดๆเนี่ยก็จะทำให้ชุ่มคอ สมอเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีหลากรสมีทั้งเปรี้ยวหวานฝาดก็เลยมีเข้าเครื่องยาได้หลายอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสมอค่ะสมอไทยนะคะที่อยู่ ในฝั่งตรงข้ามกับ สมอพิเภกค่ะอยู่คนละโซนของพื้นที่ในสัปปายสภาสถาน ค่ะตรงนี้ก็ยืนอยู่หน้าต้นทิ้งถ่อนนะคะหรือว่าต้นถ่อน ซึ่งหลายคนบอกว่า ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคนไทยในอดีตนะคะรู้จักต้นไม้ชนิดนี้เป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มในภาคกลางนะคะแล้วก็ การใช้ประโยชน์ใช้สอยก็คือเนื้อไม้นะคะเขาก็ไปทำในตัวโครงสร้างนะคะเช่นในเรือนไทยก็จะมี องค์ประกอบนะคะในเครื่องเรือนต่างๆนะคะก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้คนในปัจจุบันได้รู้จักนะคะ ก็ได้ถูกเลือกนำมาปลูกไว้ที่สภาแห่งนี้ค่ะ เป็นยาด้วยนะเป็นพืชสมุนไพรด้วย ค่ะก็ สำหรับต้นไม้มีค่านะคะ ที่อยากจะให้รู้จักอีกต้นหนึ่งนะคะที่ปลูกอยู่ทางฝั่งวุฒิสภาก็คือไม้แดงนะคะ ซึ่ง เป็นไม้หายากแล้วก็ไม้ยืนต้นอายุยืนยาวนะคะมีค่าทางเศรษฐกิจ อันนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับถ้าเป็นฝั่งสสก็จะปลูกต้นสักทองนะคะมาอยู่ที่ฝั่งวุฒิสภาเราก็ปลูก ต้นไม้แดงนะคะที่ อนาคตตรงนี้ก็จะเป็นป่าไม้แดงที่ร่มรื่นแล้วก็ยั่งยืนนะคะ นี่ค่ะ ไม้แดงนี้ก็ใช้ เป็นไม้ใช้สอยปลูกสร้างนะคะไม้เศรษฐกิจที่สำคัญ เปลือกต้นเขาก็จะดู ถ้าต้นที่มีอายุมากก็จะมีแตกเป็นร่องๆนะคะเนื้อไม้ก็สีสวยงามลายสวยงามนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นจามจุรีนะคะที่ปลูกอยู่ในพื้นที่โซนของสมาชิกวุฒิสภานะคะ ก็คู่กันค่ะฝั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเรามีจามจุรีสีทองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโซน สุริยันนะคะ ทางด้าน สมาชิกวุฒิสภานี้ก็จะเป็นจามจุรีชนิดที่เราคุ้นเคยรู้จักกันดีนะคะเป็นไม้มีค่าอีกต้นหนึ่งนะคะเป็นมีประวัติศาสตร์มากมายค่ะแล้วก็เป็นไม้โตเร็ว ก็เป็นเหล่านี้ก็เป็นความเย็นนะคะต้นนี้ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า rain tree rain tree ก็คือเวลาที่ใบเขาร่วงลงมามันจะพลิ้วเลยค่ะเหมือนสายฝนแล้วถ้านั่งอยู่ใต้ต้นจำ จามจุรีนะคะก็จะรู้สึกร่มเย็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ของวุฒิสมาชิกนะคะซึ่งเป็นเปรียบกับความร่มเย็นนะคะก็ จันทรา อันนี้ยางนา มันมียางหลายอย่างยางพารายางนา แบบ มันเป็นไม้ประจำ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยถ้าเกิดเรานั่งเรือจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยล่องไปในอดีตเนี่ยริมทางเจ้าพระยาเนี่ยจะมีต้นยางนาเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติมากมาย นะคะแต่ปัจจุบันก็ยังเหลืออยู่ไม่มากที่ใหญ่ที่สุดที่ภาคกลางเนี่ยอยู่ที่วัดยางนารังสีที่จังหวัดลพบุรีนะคะใหญ่มาก หลายร้อยปีนะคะก็แล้วก็หลายๆวัดค่ะตอนนี้ก็ปลูกไม้ยางกันนะนี่ก็เป็นไม้มีค่านะคะที่ คนไทยควรจะภาคภูมิใจนะคะนี่คือต้นยางนา แต่เป็นไม้ที่สูงมากนะคะปกติอนาคตก็คงจะสูงขึ้นไปถึง ชั้นสิบนะคะ นะคะแต่ว่าเขาชะลูดขึ้นเขาไม่แต่จริงๆถ้าอายุมากๆก็แผ่เหมือนกัน นะคะเพราะว่าต้นสามร้อยกว่าปีที่ลพบุรีนั้นกว้างมากเหมือนกัน อันนี้ ตอนนี้ปีที่แล้วไปไปรักษาชีวิตไว้มันทำท่าจะตายเอาหมอต้นไม้ไปทำ คนที่ทำเขาบอกว่าพวกเราตายแล้วตายอีกอีกหลายชาติต้นยางก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะอยู่คู่กับสภาแบบนี้อีกนานเท่านาน